ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่ ตลาดประมงพื้นบ้านนะครับ อ่างศิลานะครับ ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะอันนี้จะเป็น อ่าวอ่างศิลานะเดี๋ยววันนี้ผมจะพา ไปเดินดูอาหารทะเลสดๆนะซึ่ง ชาวประมงเอามาขายเองโดยตรงนะครับวันนี้ก็ต้องสวมแมสนิดนึงเนาะต้องสวมแมสป้องกันนิดนึงเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะอาหารทะเลสดๆเลยดิ้นๆเลยนะเดี๋ยวตามไปนะครับ จะเดินเข้าไปนะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะฝั่ง ต้องข้ามฝั่งถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอาหารทะเลสดๆกันนะฮะ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะครับ จุดคัดกรองของตลาด ประมงพื้นบ้านนะ จะต้องไปตรวจก่อนนะครับเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เข้ามาซอยแรกเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็น ปูม้าไข่เนี่ยอันนี้แบบแกะแล้วนะครับ อันนี้มันจะเป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะเข้าไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนเนาะ รอบๆข้าง นะครับ นี่ก็จะเป็นพวก ปูสดๆเอ้ยไม่ใช่กุ้งสดๆเลยนะครับนี่ มีกิโลละ300อันนี้จะเป็นปูมาไข่ รับประกันด้วยไข่ทุกตัว
ทุกตัวเลยครับพี่
<laughs> โอ้แน่นๆเลย ไปดูกันเรื่อยๆครับ อันนี้โลละ230นะ โอเค อันนี้ปลาอินทรีโลละ270 บาทโอ้ ตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า5 โลนะ นี่ก็จะเป็น ปลากระพงนะ ตัวละ200 บาทปลากระพงนี้เอาไปต้มยำนะอร่อยมากเลย อันนี้จะเป็นทอดมันปลาอินทรีนะถุงละ50 บาทนะ น่ากินจัง เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเนาะ นี่เป็นปลาอินทรีเค็มเด้อ อินทรีเค็มนี่ก็จะเป็น หอยนางรมนะครับ อันนี้หมึกสดๆเลย โลละ260 บาทน่าจะเป็นหมึกกล้วยนะอ๋อไม่ใช่หมึกกระดอง น่าจะเป็นหมึกกล้วยนะตรงนี้ อันนี้จะเป็นหมึกสายนะกิโลละ200เอาไปยำกินอร่อยมากเลยตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็น ปูเนื้อโลละ800 บาทนะ ตัวใหญ่ๆเลยทีเดียวปูเนื้อโอ้เยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นหอยหวานแกะ นะ อันนี้หอยหวานใช่ไหม โอ้200 บาทแกะพร้อมเลยพร้อมกิน นี่หอยนางรมเด้อพี่น้องเด้อ มีเครื่องพร้อมเลย80 บาทชุดหนึ่งนะพอกินอยู่ นี่จะเป็นกุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้งปลาหมึกแห้ง โอ้หลายสิ่งหลายอย่างเลย
หอยนางรมดูก่อนได้ค่ะ100 เหลือ80 บาทจ้า
โอ้ ลดมากอันนี้เราเข้ามาเป็นซอยกลางนะ อันนี้ร้านนี้ก็จะทำรับทำน้ำจิ้มอย่างเดียวนะฮะตรงนี้ นี่ก็จะเป็น หมึกแห้งนะครับ หมึกแห้งอันนี้กั้งตัวเป็นๆโอ้ เขาขายไงฮะตัวนี้ สดๆเลยเนาะโอ้ดีดปักๆโลละ400 บาทนะกั้ง นี่ก็จะเป็นเม่นทะเลด้วยพี่น้อง เห็นบ่ เม่นทะเลขายเป็นชุดนะยำปูม้ายำไข่เม่นเอ้ยไข่แมงดาไม่ใช่เม่นโอ้พูดผิด อันนี้มันจะเป็น ปลาอินทรี ปลาอินทรีอยู่ในน้ำมันพืชนะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย โลละ550 บาทนะโอ้สุดยอดตัวใหญ่มากเลย ปูเนื้อตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่าโลเนี่ย โอ้สุดยอดเลย อันนี้เราเข้ามาซอยที่2นะ ซอยที่2แล้ว ส่วนมากหลักๆก็จะเป็นปูม้าอันนี้หอยแครงนะ กิโลละ170 บาท ตอนนี้ นะ หลักๆก็จะมีหอยแครงปูม้าปูเนื้อปูไข่อะไรอันนี้แบบแกะแล้วนะ น่าจะเป็นปูม้านะ แกะสดเลยน่าจะเป็นกล่องละ260 บาท อ่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็เชิญแวะเข้ามา ชิมอาหารทะเลได้นะตรงนี้จะเป็นแผนก ทำน้ำจิ้มเนาะตรงนี้ ใครที่อยากกินแบบสดๆแบบผ่าแบบสดๆก็สามารถสั่งน้ำจิ้มนะ สั่งน้ำจิ้มกินได้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกุ้งขาวนะไม่ใช่กุ้งแชบ๊วยนะกิโลละ260 บาทนะ สดๆเลยตรงนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นแมงกระพรุนนะ อันนี้แมงกะพรุนใช่ไหมครับตัวนี้ อ๋อยำเนาะยำแมงกะพรุนสดๆนี่อันนี้จะเป็นหอยนางรมนะถุงละ100 เดียวเองไม่แพงนะครับ โอ้กุ้งลายเสือกิโลละ300 บาทโอ้น่ากินนะเนี่ย อันนี้ลายเสือเลี้ยงใช่ไหมครับนี่
จ้ะ
โอ้สวยนะเนี่ย
อร่อยเนื้อหวานถึงเลี้ยงก็อร่อย
โลละ300เหรอ
จ้ะ
โอ้ถูกไม่แพงอ่ะ
ไม่มีทุกวันหรอกนานๆจะมี
เห็นว่านานๆมันจะมีทีตัวนี้ หากินยากนะ กุ้งลายเสือ ลายเสือกับกุลาดำ
เหมือนกันแหละ
อันเดียวกันเหรอ
อันเดียวกันแหละ
อ๋อ
เขาเลี้ยงมีขาวมีดำ
ไม่รู้กุลาดำกับลายเสือนี่ <laughs> มันอันเดียวกันหรือเปล่าเนาะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นปลาทูหอมนะครับนี่ปลาทูหอมอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่ากุ้งอะไรกุ้งก้ามกรามนะ ตัวนี้ นี่มันจะเป็นกั้งกระดานนะอันนี้ไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่กั้งกระดานนี่อร่อยนะเอาไปย่างกินเนี่ยอร่อยดีเลยสดๆมันจะอร่อยกว่าเขาเรียกว่าอะไร มันจะอร่อยกว่ากั้งตั๊กแตนเพราะว่าเนื้อมันจะเยอะกว่า นี่ปลาอินทรีสดๆเลยนะโลละ250 บาท ปลาสีกุลสดๆ150ปลาทูบ้านอ๋อปลาทูบ้านสดๆนะ ถ้าไปอยู่ที่แม่กลองเขาก็จะจับหักคอทำเป็นปลาทูแม่กลองหน้างอคอหักนะ นี่มันจะเป็นจ้อปูนะ ถุงละ120 บาทเองถูกมากเลยบอกไว้เลยว่าอยู่นี่ใส่ปูเน้นๆนะครับ ใส่ปูเน้นๆเลยนะเคยกินอยู่แต่อร่อยมากเลย อันนี้จะเป็นอาหารแห้งนะครับตรงนี้ นี่ปลาหมึกแห้งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกซอยหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ซอยที่2แล้วนะครับ ตรงนี้นี่ออกมาอยู่หน้าตลาดแล้วครับตอนนี้ จะพาไปดูซอยที่2ซอยที่3อันนี้น่าจะเป็นพวก ผักสดเนาะ อันนี้ลอตเตอรี่นะ อาหารสด <laughs> อาหารทะเลเหมือนกัน <laughs> ลอตเตอรี่โอ้สตอน่ากินมากเลยเดี๋ยวหาเอาไปกินอยู่บ้านสักกิโลหนึ่งดีกว่าเนาะสตอชอบกินสตอ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะได้นะครับอยู่ที่ ตลาดชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ตำบลแสนสุขเฮ้ยอ่างศิลาตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัด ชลบุรีนะครับ อันนี้เรามา ซอยที่3แล้ว มันจะมีกุ้งลายเสืออยู่กิโลละ800ฝั่งนู้นฝั่งนั้นกิโลละ300เองทำไมฝั่งนี้800 <laughs> โอ้เกินราคากันจังเนาะ ตรงนี้แบบสดๆเลย นะ อยากได้ยังไงก็เลือกจับเอาเองเลย นี่ปลากระพง นี่มันจะเป็นปลาหมึกหอม หมึกกระดอง หมึกหอมหมึกกระดองมันแตกต่างกันไหมกิโลละ280กับกิโลละ260 บาทนะ นี่น่าจะเป็นยำ แมงกะพรุนนะครับ อันนี้กั้ง ถาดละ100เลยตัวนี้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรเฟส 4นะ แต่พรกฉุกเฉินก็ยังใช้เหมือนเดิมนะต้อง ป้องกันนะสวมแมสป้องกันเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็น ปลาหมึกแห้งนะกิโลละ380อ๋อ ได้เยอะนะเนี่ยครึ่งโลเลย380 บาท นี่อาหารแห้ง ก็เห็นข่าวว่าคืนนี้ จะลองเขาเรียกว่าอะไรปลดล็อกเคอร์ฟิวดูเนาะ15 วันแต่พรกฉุกเฉินก็ยังใช้เหมือนเดิมนะ ฝั่งนี้จะเยอะพวกโซนอาหารแห้งนะปลาหมึกแห้งอะไรเงี้ย โอ้ปลากระพง เยอะเลย หอยแครงโลละ180 บาทน่ากินอยู่นะ น่ากินอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวนี้หนูเป็นอะไร
นี่กุ้งลายเสือ อันนี้มันแตกต่างกันไหมลายเสือกับกุ้ง กุลาดำอ่ะอันนี้ลายเสือใช่ไหมครับอันเดียวกันเนาะแต่อ๋อ เรียกชื่อคนละอย่าง อ๋อ อ๋อ อันนี้เลี้ยงอะนะ โอ้300ถูกนะเนี่ย บางที่เกือบ1,000ถูกบางร้านก็800บางร้านก็300ราคาแตกต่างกันมากนะ อันนี้ทอดมันปลาอินทรีนะครับ ตัวนี้ นี่ หอยนางรม ปูม้าโอ้โห เขาไม่ใช่ปูม้าปูเนื้อ ปูไข่ ผมแสดงว่าถ้าเกิดแบบขึ้นชื่อว่า กุ้งลายเสือนี่ราคามันจะสูงกว่าแต่เป็นกุ้งพันธุ์เดียวกันนะ แต่บางพื้นที่เขาจะเรียกว่ากุ้งกุลาดำ บางพื้นที่เขาจะเรียกว่ากุ้งลายเสือ แต่ถ้าเกิดว่าเรียกว่ากุ้งลายเสือแล้ว ราคานี่ ขึ้นสูงปี๊ดเลยนะ2 เท่าเลยนะถ้ากุ้งกุลาดำเนี่ยกิโลละ300 บาทก็โอเคนะ ถ้าเป็นลายเสือเมื่อไหร่แล้วก็900ถึงหลักพันนะ โอเค นี่เป็นนะครับ โซนอาหารทะเลเนาะ ของ ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะนะมาเยี่ยมชมได้เลยนะฮะตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าอยู่ถ้าเป็นช่วงบ่ายนะเป็นทัวร์มันจะลง
100 บาทนะจ๊ะ
มันก็คนจะเยอะหน่อย เอาโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ของขึ้นชื่อของ อ่างศิลาก็คือครกนะครกหินอ่างศิลาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเดี๋ยวชมต่อคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอ่าว น่าจะเป็นอ่าวอ่างศิลาเนาะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นมองเห็นไกลๆนั่นก็จะเป็นท่าเรือนะที่ชาวประมงนะครับจับอาหารทะเลสัตว์ทะเลมาก็จะเอามาขึ้นท่าเรือนี้ ย้อนกลับหลังไปประมาณ3 ปีที่แล้วนะตรงนี้มันจะเป็นสะพานปลาและเขาจะเอาพวก สัตว์ทะเลเอามาขายอยู่ตรงสะพานตรงนี้เลยแต่ปัจจุบันนี้ทางเทศบาลนะเขากำลังปรับปรุง สถานที่นะให้เป็นสถานที่ขาย อาหารทะเลแบบถาวรเลยแบบมั่นคงเลยนะตรงนี้นะแต่ปัจจุบันนี้เขาก็ย้ายไปที่ ฝั่งนู้นเนาะนะ ฝั่งนู้นนะจะย้ายไปฝั่งนู้นก่อนเพื่อที่จะรอเวลาระยะเวลาในการสร้าง สะพานปลาตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะนำมาขายฝั่งนี้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะอาหารทะเลกันโอเคครับ